เหตุเกิดเป็นข่าว ดูมายาฮอตนิวส์กดหมายเลข 52
คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องราวของสาวสวยเซ็กซี่คาริสากันบ้างนะคะ เธอไปเริงร่าริมทะเล แล้วก็นำภาพน่ารักน่ารักแฟชั่นเซ็ตแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่มาฝากกัน ใครที่ได้ติดตามเธอนะคะ วันนี้มีมาฝากกันด้วยนี่ไงนะคะ
อุ้ยน่ารัก
เธอมีคอนเทนต์นะจ๊ะกับอินทผลัมโอ้ยฉันจะถ่ายแบบนี้บ้างจริงๆฉันได้แล้วฉันได้แล้วนะคะ
เก๋ เป็นอะไรเธอก็อินทผลัมเหรอ
ฉันได้ ref แล้วนะคะอินทผลัมนะคะ
เอออะ
พร้อมกับเชิญชวนนะคะให้กับทุกคนเนี่ยมากินอินทผลัมกับดิฉันค่ะดิฉันชอบมากเลยนะคะอุ้ยเซ็กซี่มากเลยอ่ะ
เออดูมีอะไร
เราไปกินแบบนี้บ้างนะคะโดยนะคะ
ลำไยไหมเราเอาลำไยไหม
ลำไยก็ได้นะคล้ายๆอินทผลัมนะ
เนาะ ได้คล้ายกัน
คะโดยเธอได้เชิญชวนมิตรรักแฟนคลับเนี่ยบอกว่า this is อินทผลัมสด พวก you เคยกินไหม มันหวานกรอบดีมาก I ชอบนะคะ ผลไม้ตามฤดูกาล I ชอบผลไม้มาก ช่วยซื้อผลไม้กันหน่อยนะพวก you อาจจะเป็นการตลาดที่แบบว่าช่วยให้แบบว่า
อุ้ยเลิศ
ชาวสวนอะไรอย่างเงี้ยเขาอะ ที่มาขายอินทผลัมไง อาจจะเป็นการช่วยอุดหนุนนะคะ
อืม
เชิญชวนให้มาอุดหนุนชาวสวนที่เขาปลูกอินทผลัมอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ด้วยนะคะ ก็เซ็กซี่เราดูแฟชั่นที่แบบว่าเป็นสไตล์ที่เธอแบบเซ็กซี่แล้ว แล้วก็ยังได้แบบว่าเฮ้ยขายของนิดนึงก็คืออินทผลัม
อืม
นะคะ I ชอบมากนะคาริสาบอก เธอบอก
รู้สึก
ชอบมาก
รู้สึกเลยสัมผัสได้
ชอบมากเลย
สัมผัสได้ถึงความชอบมากจริงๆพูดแต่ท่านี้ให้10นะ
โอ้โหนะคะ ถ้าเป็นลำไยมันจะต้องเป็นแบบ ใหญ่ๆเลยอะถ้าเราไป
คือลำไยอ่ะมันจะมีใบไงสังเกต
มีใบ
เวลาอย่างเงี้ยแต่ว่าอินทผลัมมันจะมีแค่ก้านมันอย่างเงี้ย
อินทผลัม อุ้ยแต่เราว่าคลาสสิกดีแล้วว่าเอาอินทผลัมได้
ได้ไหม เนาะ
นี่ถือเธอไปอย่างนี้นะคะ
เนี่ยสวย อ่ะ